การล่มสลายของตำนาน ผู้เล่นเทรดเซียนที่ไม่เคยพ่ายแพ้กำลังเสียเงินอย่างหนัก หลังจากเปิดตำแหน่ง long ใน Bitcoin Ethereum และ Solana เจ้ามือผู้นี้ที่เคยปราบปรามตลาดด้วยอัตราเทรดชนะ 100% กำลังตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบาก หลังจากตลาดคริปโตกระทบกระเทือน และเดินทางในทิศทางตรงข้ามกับการเปิดตำแหน่งซื้อขายของเขา ซึ่งนำไปสู่การเสียทุนในขณะนี้ถึงจำนวนมหาศาล ข้อมูลจาก Hyperdash ยืนยันว่าผู้เล่นเซียนดังกล่าวกำลังประสบกับภาวะการขาดทุนที่รุนแรง หลังจากเปิดตำแหน่ง long ใน Bitcoin Ethereum และ Solana ซึ่งเป็นตลาดที่เขามีความมั่นใจในการเทรดมากที่สุด ในขณะนี้ผู้เล่นรายนี้มีภาวะขาดทุนกว่า 9.5 ดอลลาร์ล้านดอลลาร์ และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งประกอบไปด้วยการเสียทุนใน Bitcoin ประมาณ 1 ดอลลาร์ล้าน Ethereum 8 แสนดอลลาร์ และ Solana ถึง 7.5 ดอลลาร์ล้าน แม้ว่าในตอนเช้าของวันที่ 31 ตุลาคมตลาดคริปโตจะมีการฟื้นตัวเล็กน้อย จากจุดต่ำสุดในวันที่ 30 ตุลาคม แต่ภาพรวมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นรายนี้การขาดทุนของเขาใน Solana ก็เคยติดลบมากกว่า 100% และต้องใช้เงินสำรองจาก margin เพื่อปกป้องตำแหน่งของเขา แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวตลาดคริปโตกำลังจะเข้าสู่ภาวะขาลงอย่างรุนแรง และถ้าราคาไม่สามารถกลับมาผู้เล่นรายนี้ อาจจะต้องปิดตำแหน่งด้วยการถูกบังคับหรือตัดสินใจด้วยตัวเอง ซึ่งจะเป็นจุดจบของตำนานผู้เล่นเซียนที่ไม่เคยพ่ายแพ้